คลิปนี้เราจะมาพูดถึงควันหลงของ Attack on Titan ในตอนที่ 139 นะครับเรื่องราวความรักนะครับของเอเรนกับมิกาสะจุดจบมันเป็นอย่างไรนะครับและอีสเตอร์เอ็กนะครับที่มันมีการซ่อนเอาไว้นั้นนะครับคืออะไรกันแน่และเรานะครับไปรับชมกันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ยังเป็นควันหลงนะครับของตอนจบ Attack on Titan ในตอนที่ 139 นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับเป็น Easter egg นะครับเกี่ยวกับตอนจบของเรื่องนี้นะครับที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างมิคาสะกับเอเรนนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากใครนั้นไม่อยากจะโดน spoil นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวตอนจบของมังงะ Attack on Titan ในตอนที่ 139 นะครับก็สามารถเลี่ยงคลิปนี้ไปได้เลยนะครับหรือใครนั้นอยากจะไปรับชมนะครับที่ผมทำสรุปไว้แล้วในมังงะตอนที่ 139 นะครับก็สามารถย้อนกลับไปรับชมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยทำสรุปไว้อย่างดีเลยแหละครับซึ่งประเด็นในวันนี้นะครับที่ผมจะมาพูดก็คือเป็นประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับการตายของเอเรนหลุมฝังศพของเอเลนนะครับแล้วก็ชีวิตของมิกาสะนะครับต่อจากนี้ไปนะครับก็คือต่อจากที่เอเลนตายไปเนี่ยเธอนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างไรนะครับแล้วอีสเตอร์เอ็กนะครับที่ถูกใส่มาเกี่ยวกับเรื่องราวความรักนะครับของทางด้านของมิกาสะแล้วก็เอเรนโอ้โหมันก็จะมีเยอะเลยนะโอเคนะครับก่อนที่คุณนั้นจะไปรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและผมนะครับก็มีแอปดีๆนะครับมานำเสนอทุกท่านก่อนจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มด้วยเพื่อนๆที่รับชมช่องของผมอยู่ใครเคยมีปัญหาแบบผมบ้างครับดูอนิเมะอยู่เล่นเกมหรือว่าดูช่อง Over Review ของผมนั้นและแบตนะครับมันหมดไวซะเหลือเกินแบบบางทีนะครับดูช่องผม5นาทีหรือว่าดูหนังนะครับเพียงแค่ 5-10 นาทีเท่านั้นเครื่องเนี่ยก็ร้อนซะเหลือเกินนะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่วันนี้นะครับผมเลยมีวิธีแก้ปัญหาสำหรับท่านนะครับโดยเพียงแค่คุณนั้นนะครับโหลดแอปนะครับอย่าง NoxCleaner มานะครับจะช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับคุณโดยอย่างแรกนะครับวิธีแก้ปัญหาหาก CPU หรือว่าเครื่องนั้นกำลังร้อนอยู่นะครับคุณก็เข้าไปที่แอป NoxCleaner นะครับและทำการกดลดความร้อน CPU นะครับและมันนะครับจะทำการทำให้ระบบของคุณเนี่ยแล้วก็เครื่องของคุณนั้นนะครับหายร้อนในทันทีโดยมันนะครับสามารถล้างเครื่องได้นะครับเพียงแค่กดปุ่มนี้เท่านั้นโดยการล้างเครื่องนั้นนะครับจะทำให้เครื่องของคุณมีพื้นที่ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับหมดปัญหาเลยนะครับเครื่องมือถือของคุณนั้นไม่สามารถเก็บรูปนะครับหรือคลิปวิดีโอได้นะครับเนื่องจากว่าเมมมันเต็มนะครับอันนี้เนี่ยแก้ปัญหานะครับได้แบบโคตรจะดีที่สุดเลยหรือแม้กระทั่งนะครับแอป NoxCleaner นั้นนะครับยังสามารถเร่งความเร็วของมือถือของคุณได้ด้วยนะครับโดยการที่สามารถปิดแอปต่างๆที่แอปทำงานเบื้องหลังเพื่อเพิ่มแรมนะครับให้กับเครื่องของคุณนะครับจึงทำให้เล่นเกมดูหนังดูการ์ตูนนะครับไม่มีกระตุกอย่างแน่นอนหรือคุณนะครับมีความลับเหลือเกินในมือถือนั้นนะครับก็สามารถนะครับล็อกนะครับแอปต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถล็อกไม่ให้ใครนะครับเข้ามายุ่งนะครับกับแอปมือถือของเราได้เห็นไหมล่ะครับเครื่องของผมนั้นนะครับสะอาดนะครับแล้วก็ดูดีแบบสุดๆเลยนะครับโดยการใช้แอปนี้และอย่าลืมแล้วกันนะครับคุณนั้นนะครับเพียงเข้าไปค้นหานะครับ ใน Play Store นะครับพิมพ์คำว่า NoxCleaner นะครับคุณก็สามารถโหลดแอปนี้ได้นะครับแบบง่ายๆเลย และเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลย ก็จากที่ทุกท่านนะครับได้รับชมสำหรับตอนจบของ Attack on Titan ในตอนที่ 139 นั้นนะครับเอเรนนั้นได้เลือกเส้นทางนี้นะครับเส้นทางที่เขานั้นจะต้องเสียสละตนเองนะครับเพื่อเป็นวายร้ายของคนทั้งโลกนะครับเป็นคนร้ายๆเพื่อให้นะครับเผ่าพันธุ์เอลเดียนั้นนะครับสามารถอยู่รอดต่อไปได้นะครับแล้วก็ไปตัดสินกันเองนะครับว่าในอนาคตนั้นนะครับทุกคนจะทำอย่างไรกันแน่ โดยการตัดสินนั้นก็คือทำการปลดพลังไททันนะครับของชาวเอลเดียทิ้งไปนะครับตอนนี้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันแล้ว และทุกคนนั้นนะครับก็ไปห้ำหั่นกันเองนะครับโดยที่เอเลนนั้นยอมเป็นผู้ร้ายนะครับแล้วก็ทิ้งสิ่งสุดท้ายไว้ก็คือ ให้ทางด้านของอามินนั้นนะครับเป็นฮีโร่นะครับของชาวเอลเดีย และก็หวังว่าทั้งโลกนั้นจะคิดแบบนั้นด้วยเช่นกัน แต่โอเค ในประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงตรงนี้ เราจะพูดถึงประเด็นจัดเต็มนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับของมิกาสะที่มอบให้กับเอเรนนั้นนะครับและอีสเตอร์เอ็กนะครับที่มีการใส่มาเล็กๆน้อยๆนะครับในตอนจบของ Attack on Titan ในตอนที่ 139 สำหรับตอนจบของ Attack on Titan ในตอนที่ 139 นะครับในตอนท้ายเลยเราจะเห็นนะครับว่ามิคาสะนั้นเนี่ยก็คือนำศพของเอเลนนะครับไปฝังไว้ที่ใต้ต้นไม้ และระยะเวลานะครับผ่านไป 3 ปีนะครับปัจจุบันนี้มิกาสะเธอนั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดา ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่แบบไม่ได้เป็นทหารแล้ว ไม่ต้องทำภารกิจอะไรแล้วนะครับโดยเธอนั้นเฝ้านะครับอยู่ที่หน้าหลุมศพนะครับของชายคนที่เธอรักนะครับอยู่เสมอมา ซึ่งอีสเตอร์เอ็กนะครับที่มันสำคัญเลยก็คือป้ายหน้าหลุมศพนะครับของเอเรนนั้นมันมีความหมายว่าอะไร แน่นอนแหละครับว่ามันเป็นอักษรที่แบบอุ้ยอ่านยากซะเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันจะดูแบบเบลอๆใช่ไหมแต่เป็นอีสเตอร์เอ็กนะครับที่อาจารย์ฮาจิเมะนั้นได้ทำการใส่เอาไว้นะครับโดยมีการแปลนะครับโดยชาวญี่ปุ่นแหละครับว่าจะมีความหมายประมาณว่าอยู่ที่นี่ตลอดไปพักผ่อนอย่างสงบสุดที่รักของฉันนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งนะครับที่มิกาสานั้นได้ทำการมอบให้ไว้กับเอเรนนะครับซึ่งก็จะเป็นคำที่เขียนเอาไว้หน้าหลุมศพของเอเรนเลย และตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะครับทุกคนนั้นสามารถ move on ได้หมดแล้ว มีเพียงมิกาสะเท่านั้นนะครับที่เธอนั้นเฝ้ามองนะครับแล้วก็เฝ้ารออยู่ณสถานที่นี้ และสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นการเชื่อมโยงกันเลยนะครับกับก่อนหน้านี้ในตอนที่ 1 ที่เรานั้นเคยสงสัยกันมา กับตอนที่เอเลนนั้นหลับไปใช่ไหมแล้วก็มิกาสะนั้นได้ปลุกเอเลนขึ้นมา และเอเลนก็บอกเลยครับว่าเฮ้ยมิกาสะเธอน่ะผมยาวไม่ใช่หรอ ซึ่งมันก็เป็นการเชื่อมโยงนะครับกับเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับเพราะภาพที่เอเลนได้เห็นนะครับในตอนที่ 1 ตอนที่เขานั้นนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมานั้น ก็คือภาพเบื้องหน้าตรงนี้นั่นแหละครับเบื้องหน้านะครับที่เห็นว่ามิคาสะผมยาวนะครับแล้วก็เฝ้าอยู่หน้าหลุมศพของเอเรนโดยตัวแทนของเอเลนนะครับของไทม์ไลน์นี้ก็คือเอเลนนั้นเป็นนกนะครับซึ่งหากใครสังเกตมาในซีรีส์ Attack on Titan นะครับในตลอดทั้งซีรีส์เลยนะครับจะมักจะมีนกนะครับอยู่ในช่วงเวลาสำคัญเสมอ จะมีการวาดนกเข้ามานะครับอย่างมังงะ Attack on Titan ในตอนที่ 138 นะครับก็ได้มีการใส่อีสเตอร์เอ็กตรงนี้ขึ้นมาด้วยเช่นกัน โดยเป็นฉากนะครับที่เอเลนนั้นได้ทำการนะครับให้มิกาสะเห็นภาพแหละครับว่าให้เอเรนนั้นเลือกและตัดสินใจในการใช้ชีวิตกับมิกาสะนะครับโดยที่ไม่สนใจโลกใดทั้งสิ้นเลย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วในเส้นทางนั้นเอเรนเลือกไปในวันที่เอเรนตายนะครับอาจารย์ฮาจิเมะนั้นก็ทำการใส่อีสเตอร์เอ็กมาแหละครับเป็นนกที่บินออกไปนะครับในส่วนนั้น ซึ่งมันก็เป็นตัวแทนนะครับของทางด้านของเอเรนนะครับในการที่เขานั้นก็คือจะเป็นนกนะครับให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับ Attack on Titan ในตอนที่ 139 นะครับตอนที่มิกาสะนั้นนั่งอยู่หน้าหลุมศพนะครับของเอเรนและผ้าพันคอของเธอนั้นก็คือตกอยู่ใช่ไหมและนกตนนี้นะครับก็มาพันผ้าพันคอนะครับให้กับมิกาสะอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับเอเรนนั้นอยู่ข้างๆมิกาสะเสมอเลยนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะตายไปแล้ว แต่ก็คือมีตัวแทนเป็นนกนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีสเตอร์เอ็กเล็กๆแล้วกันนะครับที่มีการหยอดเข้ามานะครับของอาจารย์นาจิเมะนะครับเกี่ยวกับว่าเอเรนนั้นก็คือมีตัวแทนเป็นนก และความรักของมิกาสะนั้นนะครับที่เธอนั้นไม่สามารถจะ move on ไปไหนได้เลยเช่นเดียวนะครับกับยูมิลฟริตนะครับที่ก่อนหน้านี้เธอนั้นก็ไม่สามารถจะ move on ไปนะครับจากราชาฟริตได้แต่เพียงแค่มิกาสะนั้นนะครับจะมีความแตกต่างกันไป เนื่องจากว่ามิกาสะนั้นนะครับกล้าพอที่จะฆ่านะครับในตัวของเอเรนชายที่เป็นคนรักของเธอ แต่จะแตกต่างจากยูมิลฟริตนะครับที่เธอนั้นนะครับไม่สามารถจะทำสิ่งนั้นได้นะครับซึ่งเดี๋ยวอนาคตนะครับผมน่าจะทำเป็นเรื่องราวความรักนะครับของเอเรนกับมิคาสะที่มันจะเต็มกว่านี้ อันนี้ก็คือเป็นอีสเตอร์เอ็กนะครับที่ผมอ่านมานะครับและคิดว่ามันก็เป็นเรื่องน่าสนใจเผื่อบางท่านไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตรงนี้ แล้วก็มีอีสเตอร์เอ็กหนึ่งส่วนนะครับเป็นเรื่องราวนะครับของไอ้เจ้าแจนนี่แหละ คืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละครับว่าใน Attack on Titan นั้นแจนเนี่ยก็คือหลงรักนะครับมิคาสะมาโดยตลอดเลย คือแอบเฝ้ามองอยู่นะจ๊ะมาอยู่ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็จะมีฉากหนึ่งที่แจนนั้นไปทำการแซวไรเนอร์แหละครับเรื่องที่ว่าไรเนอร์นั้นนะครับไปแอบหลงรักนะครับชายที่มีเจ้าของแล้วก็หมายถึงนะครับทางด้านของอิสโตเรีย และแจนนะครับก็ได้พูดแหละครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขานะครับต้องการจะดูดีเสมอเนี่ยเพื่อให้ผู้หญิงที่ชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์คนนั้นเนี่ยได้ชื่นชอบในตัวของเขานะครับโอ้โหหลายคนก็จิ้นไปเลยแหละครับเฮ้ยจะเป็นใครหรือเปล่าจะเป็นพีคหรือเปล่าหรือจะเป็นใครกันแน่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับหากถอดตรงนี้มาเนี่ยมันก็น่าจะหมายถึงมิกาสะมากกว่านะครับไม่ได้หมายความว่ามิกาสะนั้นชอบอ่านหนังสือนะครับเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ แต่หมายความว่านะครับมิกาสะเธอคนนี้นะครับยังเป็นคนนะครับที่หลงรักนะครับชายที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของเธอ คือชายในอดีตของเธอเสมอมานะครับก็คือเป็นการสื่อความหมายอีกมุมหนึ่งของแจเลยครับว่าเขานั้นนะครับยังต้องการจะดูดีนะครับเพื่อมิกาสะนั้นนะครับยังมาชื่นชอบในตัวของเขา แต่แน่นอนแหละครับว่าหญิงสาวคนนั้นอย่างมิกาสะนั้นนะครับก็ยังจะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ต่ออย่างนั้นตลอดไป ก็หมายถึงว่ามิกาสะนั้นนะครับก็คงยังรอคอยนะครับแล้วก็รักในตัวของเอเลนนะครับ forever เลยก็คือตลอดไปนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็น Easter egg นะครับที่ผมใส่เข้ามา ซึ่งมันก็มีอีกนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นรวบรวมเป็นคลิปให้เลย แล้วก็จะทำนะครับไขประเด็นต่างๆนะครับว่าสรุปจบดีหรือไม่ดีเรื่องราวของฮิสตอเรียหรืออะไรก็แล้วแต่ จะทยอยทำให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนก็เฝ้ารอแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เร่งนะครับในการอ่านหนังสือเก่าๆมาก่อนเลยเพราะว่าบางทีแล้วมันก็น่าจะมีอีสเตอร์เอ็กบางอย่างนะครับที่อาจารย์จิมเมสใส่ไว้นะครับผมเชื่อว่ามันต้องมีเลยตอนนี้นะครับพยายามเร่งจะอ่านนะครับเรื่องราวเก่าๆมานะครับเพื่อนำเสนอทุกท่านให้ได้รับชมแน่นอนนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบสำหรับคลิปประเด็นแบบนี้และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage และปัจจุบันนี้นะครับผมลงในแอป Bilibili ด้วยนะครับไปรับชมได้เลยนะครับลงด่วนก่อนใครด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ